สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีเก้าอี้มาฝากกันนะครับแต่วันนี้มีทรงเอียงทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วก็มียันขามี corner block อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูในคลิปกันครับมีพนักพิงโค้งนะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราทำชิ้นส่วนมาแล้วนะครับขาหน้าขาหลังแล้วก็ยันขานะครับแล้วเราก็เอามาเข้าเดือยโดยการทำเดือยในตัวกันนะครับเป็นแผงข้าง ก็คือเจาะเดือยแล้วก็ทำเดือยตัวผู้นะครับสำหรับ คลิปที่แล้วนะครับเนี่ยฮะมาเจาะเดือยอันนี้เราใช้เดือยในตัวก็เป็นรูเหลี่ยมนะครับเจาะให้เป็นร่องเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำเดือยตัวผู้นะครับ จากนั้นเนี่ยพอได้แต่ละชิ้นส่วนแล้วเนี่ยเราก็มาประกอบเข้าด้วยกันก็คือคลิปที่แล้วนะครับแต่สำหรับคลิปวันนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับก็คือต่อจากตัวที่เราทำจากชิ้นส่วนวันนี้แหละครับ ครับอันนี้ช่างชินก็จะ อัดทิ้งไว้แล้วเมื่อวานนี้นะครับอัดทิ้งไว้คืนหนึ่งนะครับ ก็เป็นแผงข้างนะครับ เดี๋ยวแกะออกครับนี่ฮะแคมป์นะครับแคมป์พวกนี้ใช้ประโยชน์ได้นะครับพวกนี้ F แคมป์ก็มีหลายแบบหลายราคาไม่ต้องกลัวนะครับใช้ได้เรื่อยๆเลยแคมป์เนี่ยใช้เยอะครับ เดี๋ยวแกะแผงออกมาครับเวลาอัดเนี่ยถ้าอัดเป็นคู่นี่ก็ดีเพราะว่าแผงก็จะได้เท่ากันระยะต่างๆจะได้เท่ากันอัดเป็นคู่ไว้นะครับ วันนี้เราจะทำเป็นหัวข้างบนเนี่ยและเอียงขาออกไปอย่างนี้ในขณะเดียวกัน หน้าก็เอียงด้วยวันนี้มีเอียงทั้ง2องศาเลยคือเอียงศอกบนแล้วก็เอียงศอกล่างวันนี้ยากนิดนึงโจทย์วันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ทำกันนะครับ ปรับตรงนี้วิ่ง นี่ก็เป็นรถถังเจม่านะครับก็ใช้ดีนะครับ4นิ้วตัวนี้ 2,000 กว่าบาทก็ใช้ได้ในระดับนี้เลยสบายๆอ่ะขัดเลย นี่ผมก็จะเริ่มต้นจากพนักพิงพนักพิงเนี่ยผมเพาะไม้นะครับเอา1นิ้วคูณ4นิ้วเนี่ยเพาะแล้วมาผ่า ขั้นตอนนี้ก็คงเข้าใจกันแล้ว นะครับทีนี้ตัวนี้จะเอาพนักพิงจริงๆเนี่ยสำเร็จรูปผมก็มีจำหน่ายนะครับเนี่ยมีโค้งใหญ่โค้งเล็กอะไรเงี้ยมีสำเร็จรูปจำหน่ายนะครับแต่ถ้าวันนี้เนี่ยผมอยากจะได้ไม้แอดเลยไม้จริงเลยนะครับอ่ะก็พอทีนี้ก็มาทาบบนแบบที่เป็น1ต่อ1เนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้ก็มีองศา แล้วก็มีฉากเป็นนะครับฉากเป็นแบบไหนก็ได้ครับแล้วก็เทียบองศากับฉากเป็นนะครับเนี่ยฮะ นะครับ เราก็ดูมุมเท่าไหร่แล้วก็เนี่ยเช็คจากฉากเป็นนะครับเดี๋ยวเราก็ถ่ายลงบนพนักพิงนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอันนี้เป็นโต๊ะเลื่อยเจม่าเราครับค่อยมีรั้วตัดให้นะครับอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้มีขีดจำกัดก็คือเอียง2มุมเลยนะครับก็คือเราจะเอียงทั้ง ตัวใบแล้วก็เราก็จะเอียงทั้งรั้วตัดนะครับเพราะเป็นการเอียงสอบเข้าแล้วก็เอียงลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีมุม2องศาเลยแต่มุมเท่าไหร่นั้นก็คือขึ้นแบบ1ต่อ1เมื่อกี้เนี่ยแหละครับเรา copy มุมมาแล้วเราก็ถ่ายลงมาบนตัวฉากเป็นอย่างเงี้ยผมมีคลิปที่เป็นองศาอยู่แล้วนะครับ นี่ก็ตั้งใบขึ้นมาแล้วเราก็เอียงใบตามมุมตัวนี้นะครับ นะครับเราปรับมุมให้องศานะครับเอียง แล้วเราก็มาปรับที่เลื่อยด้านล่างนะครับเพราะว่าตรงนี้เขามีปรับองศาได้อยู่แล้วนะครับ ครับพอเราได้ใบเอียงได้แล้วเราก็มาปรับที่ตัวรั้วตัดเรานะครับให้องศาเอียง ก็จะเอียงทั้งสองทิศทางเลยตัดพร้อมกันเลยนะครับ มุมเดิมแต่ว่ามาเปลี่ยนที่ไมเตอร์หรือว่ามิเตอร์เกตเอานะครับรั้วตัดนะครับ ครับผมก็จะมาวางก็จะประมาณนี้แต่อันนี้เป็นพนักพิงนะครับ ตัดองศาแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็น ยันขา นะครับแล้วก็ ผมก็จะอ้าออกประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะ อันนี้เราใช้จิ๊กเจาะเดยกลมนะครับมันก็จะสะดวกดีนะครับชน stopper หน้าหลังเรามีระยะตรงนี้มีทำจิ๊กทำคลิปไปเยอะแล้ว นะฮะสะดวกดีนะครับ
สองรู
ยิ่งถ้ามีองศาเนี่ยง่ายแล้วคือเราทำยังไงก็ได้ให้ตั้งฉากกับตัวบ่า
สองรูเลย
สองลูกครับผม
สมมติ
นะครับมี stopper ตั้งความลึกแค่นั้นเองเดือยผมใช้10 มิลเลยสบายๆพลิกมาเจาะตรงนี้เราใช้ชนหน้าแล้วก็ชนบนแค่นั้นนะ แค่นั้นเองแค่นี้ใช่แค่นี้เองพอละแล้วก็พลิก อันนี้ด้านชนหน้าจะมาอยู่ฝั่งนี้แทนใช่ไหม
ใช่
แล้วชนหน้าอย่างนี้
ลอง
จะพลิกพลิก ปุ๊บอย่างนี้ ใช่เอ้ยอย่างนี้เลยใช่อย่างนั้นแหละ ชนหน้าชนข้าง นั่นแหละเสร็จแล้วครับ ชนขอบนะ ครับอันนี้เราก็เจาะเดือยแล้วเราก็เอาตัว stopper เนี่ยแหละครับชนหัวชนท้าย ตรงนี้มีคลิปเยอะแล้วนะครับสำหรับจิ๊กเจาะเดือยกลมนะครับ เดี๋ยวผมเจาะผนังไล่ไปเลยนะครับ อันนี้จริงๆผมใช้ไร้สายเจมาเราก็ใช้อยู่นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นประหยัด ครับมันก็ใช้งานได้ระดับหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะชาว DIY เนี่ยใช้ได้เรื่อยๆนะครับเพราะเราไม่ได้งานหนักมากนะครับ เจมารุ่นนี้นะครับ จิ๊กเจาะเดือยกลมเนี่ยเราสามารถถอดออกมานะครับแล้วก็มาเป็นระยะเจาะแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ ครับทีนี้เราก็จะประกอบกันนะครับ ตัวโต๊ะงานไม้เองฮะมีเลื่อยมีเราเตอร์มีจิ๊กซอว์ ในขณะเดียวกันเราก็เป็นโต๊ะ workbench ได้ฮะเราทำงานบนโต๊ะนี้ได้นะครับเนี่ยฮะ ถ้าท่านเป็น DIY ถ้าทำงาน ใช้โต๊ะตัวเดียวเนี่ยก็เอาอยู่แล้วนะครับเนี่ยทากาวให้ถึงกาวนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบแผงที่เหลือนะครับ ครับเดี๋ยวมันจะประคับกันเองนะครับ ตอนนี้มีมุมนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ใช้แคมอัดเข้าไปนะครับ เนี่ยครับบางทีถ้าเขย่งเรามาดัดตรงนี้ได้ครับเด็ดดัดนิดนึงนะฮะ ครับเสร็จแล้วเราก็อาจจะเช็คเส้นทะแยงมุมนะครับ ได้ไม่ได้ไงเดี๋ยวเราใช้แคมช่วยปรับได้นะครับตรงนี้ ครับถ้าไม่ได้ยังไงตรงนี้ แคมตรงนี้นะครับก็สามารถถ่างได้ฮะ ถ้าด้านไหนที่เล็กกว่าเราก็ไปถ่างด้านนั้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะง่ายนะครับบีบจะถ่างออก อย่างเงี้ยครับเป็นไม้แอดนะครับ ก็ขัดตกแต่งแล้วก็เดี๋ยวใส่ฉากเข้าไปนะครับเดี๋ยววันจันทร์มาทำกันต่อแต่วันนี้คงขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใส่กาวอันนี้ผมใส่กาวลาเท็กซ์นะครับ ถ้าท่านใส่กาวผงก็ยิ่งแข็งแรงขึ้นนะครับ สังเกตว่าตรงนี้จะไม่แข็งแรงผมจะใส่ตัว ยันขาแล้วก็ยิงเกลียวปล่อยเข้าไปตรงนี้จะได้แข็งแรง4มุมเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวใส่ตัวยันขาเพิ่ม นี่ก็ได้ หน้า2หลัง2แล้วนะครับ ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะใช้สว่านแท่นเจาะสว่านแท่นตัวเล็กตัวนี้นะครับของเจมาจะใช้สว่านมือก็ได้ถ้าท่านมีสว่านมือแต่ถ้าสว่านแท่นมันจะเจาะเน้นง่ายสะดวกกว่านะครับ สองหัว ได้แล้ว4อันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวอันนี้ผมทากาวแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะยึดเข้าไป เกียร์ปล่อยนี่ผมใช้เกียร์ปล่อย1นิ้วนะครับแล้วแต่6หุ่นก็พอถ้าเกิดว่าตรงระยะตรงนี้ท่านไม่มากแล้วหนาไม้หนาบางแล้วแต่นะครับตรงนี้ นี่นะครับ จับเสมอแล้วเราก็ยิงเข้าไปเลยนะครับ จริงๆรายละเอียดเนี่ยถ้าเกิดจะอบรมเนี่ยมันนานนะครับ ค่อยๆยิงเข้าไปตรงนี้เป็น impact มันจะกระแทกเข้าไปเบาๆนะครับ นะฮะ นะฮะ แข็งแรงนะครับ กาวล้นออกมาอย่างนี้แหละนะครับเดี๋ยวยิงให้ครบ4มุมเลยนะครับ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเก้าอี้ตัวนี้เดี๋ยวไปเก็บรายละเอียดแล้วก็ใส่เบาะกันอาจจะเป็นคลิปหน้านะครับเผื่อท่านที่สนใจก็ติดตามเรานะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม